ไม่เอาไอ้นี่เลยนะ
สวัสดีครับตูนวีแกนนะครับผมวันนี้ตูนอยู่ที่งานแฟชั่นไอแลนด์นะครับผมแล้วมี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแบบมาหาตูนนะครับผมแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ตูนฟังตูนเห็นแล้วตูนมีความรู้สึกแบบว้าวแล้วก็อยากแชร์มากครับผมคือพี่ท่านนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูดูในโทรศัพท์นะครับผม
อา โอเค โทษๆ
นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูภาพนะครับคือแบบก่อนหน้านี้พี่เขาแบบโอ้โห plus size มากหนักหนักเท่าไหร่ครับในนี้ครับผม
<chuckles> ปีครึ่ง เก้าสิบหก
เก้าสิบหกโลแล้วแล้วตอนนี้ครับผม
เก้าสิบหกกิโล ตอนนี้เหลือ อ่า ห้าสิบแปด ห้าเก้าแถวนี้
หาย หายไปสามสิบกว่าโล
สามสิบกว่าโล
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งปีครึ่งเต็ม ๆ เลยหนึ่งปีกับห้าเดือน
คิดคิดยังไงครับตอนนั้นคิดยังไงอยู่ถึงถึงสามารถจัดการตัวเองได้ครับ
ก็คือ หนึ่ง ก็คือเริ่มมีปัญหาทางด้านของการปวดหลัง
ปวดหลัง
แล้วก็ไอ ก็คือเป็นเพราะกรดไหลย้อน
เป็นกรดไหลย้อนเป็นนั่นเป็นนี่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
กรดไหลย้อน หนักมากเลยใช่ คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณไม่รีบดูแลตัวเองต่อไปอาจจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เลย
อ๋อก็คือมีทางเลือกเดียวถ้าไม่ลดความอ้วนก็คือตาย
ตาย นแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ตายแน่นอนโอ้โหนี่เป็นเป็นเป็นประเด็นที่แบบน่าสนใจมากแล้วดูพี่พี่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยเหมือนเกิดใหม่เลยนะครับ
<chuckles> ใช่ ๆ ๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้วันที่ สิบสอง พค สิบสอง พค นะ ตอนนั้นที่โพสต์ไว้ก็คือตอนนั้นน่ะหายไปแล้ว
โอ้ย
ยี่สิบแปดจุดสามกิโลแล้ว
หายไปเกือบสามสิบแล้วนะครับตอนนี้อื
อาใช่ ๆ ตอนนั้นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราแล้วที่เราตั้งเป้าไว้
ครับผม
เนี่ย ๆ อันนี้ อันนี้กิโลจริง ๆ ที่เราชั่ง
โอ้โห
จริง ๆ เรา เราทำจริงจังไง
ครับผม
แล้วเราก็พาให้ผู้คนเนี่ย ประสบความสำเร็จ ตามเรา
อุ้ยอันนี้อันนี้คือสุดมากอันนี้คือสุดมาก
<laughs> ตาม ตามเราเลยอะ จริง ๆ เรา เราไม่ได้โกหกเลยเนี่ย เราก็เริ่มลดลงไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย เออ มัน มัน มันก็ไป มันก็มีความภูมิใจของมันอะนะ
ครับผม ผมว่าพี่สามารถที่จะฝากอะไรบางอย่างถึงผู้ชมทางบ้านได้แน่นอนเพราะว่าบางคนนี่คือเขาเขาก็อยากผอมอ่ะแต่คือเขาผอมไม่ได้เพราะว่าเขายังชนะตัวเองไม่ได้
<chuckles> อ๋อโอเคถูกต้อง
ครับผมพี่พี่คิดว่าพี่มีอะไรจะฝากเขาสักอย่างไหมครับ
อย่างเดียวเท่านั้นที่ต้องทำได้
ครับผม
ความมั่นใจในตัวคุณต้องเต็มล้าน ไม่ใช่ร้อยนะ ล้าน แล้วคุณไม่ต้องสนใจใคร วันที่ผมทำไม่มีใครสนใจผม แล้วแถมยังตำหนิแล้วก็ว่าผมด้วยโอ้คุณจะทำไปได้ไม่แน่ไม่มีทาง
แล้วก็มั่นใจว่าเราทำไม่ได้แน่นอนด้วย
ไม่มีทางอะ โม้ไปเรื่อยอะเนี่ย
อืม
ทำเป็นนั่นไปแหละ พอเราเริ่มทำได้ปุ๊บ ปรากฏว่าเขาสนใจ แล้วตอนนี้หลาย ๆ ท่านที่ ที่เป็นเพื่อนในเฟซเราทำตามเราลด
ครับผม
ก็ลดไปเป็นสิบ ๆ กิโล ขั้นต่ำเลยเป็น สิบ โลเลย
โอ้ยคุณผู้ชมครับ
แล้วเราเอาไปให้ ให้ความรู้แบบง่าย ๆ เลยนะ หมายถึงว่าเป็นทีมง่าย
ครับผม
ๆ เขาถามว่าทำอะไรเหรอ เราก็พิมพ์ส่งเขาไปเลยง่าย ๆ เลยว่าทำอย่างงี้นะ
อืม
ผมไม่เอาอาหารเสริม เพราะว่าถ้าอาหารเสริมจริง ๆ ขอโทษนะ ขออภัย เราจะอยู่กับมันไม่ได้แต่ถ้า
ครับผมเห็นพี่บอกพี่ตามตูนมาเป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โฮเป็นปีครับผม เป็นเพื่อนจริง
โอ้
ๆ ครับในเฟซเลย ไม่ได้ ไม่ได้โกหก นะ
เปลี่ยนไปเยอะมากครับผมเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเยอะมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกเพราะว่า เพราะว่าคุณตูเป็น เป็นคนหนึ่งที่ ที่ ที่เป็นแรงบันดาลใจของเรา
ครับผมหูดีใจมากครับมีมีกำลังใจในการอยากทำเพจอีกเยอะเลยครับผม
เป็นแรงบันดาลใจเลย เนี่ย ๆ ๆเป็นเพื่อนจริง ๆเป็นเพื่อนจริง ผมไม่ได้โกหก เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าไลฟ์ก็เพิ่งจะกดไปเนี่ย เห็นไหมมันจะมีไลฟ์บอกเนาะว่าวันไหนที่ผมเจอไลฟ์พอดีก็จะกดไง อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้กด แต่ถ้าเจอพอดีก็จะกด เนี่ย ๆ อย่างเงี้ย อ่าวันที่
โอ้ย
วันที่แล้วก็ยังกดอยู่เลยเนี่ย กดให้เมื่อกี้
โอ้ย
ผมจะกดให้ตลอดถ้าถ้า
คุณผู้ชมครับ
ถ้ามาปุ๊บผมจะเข้าไปดูนี่เห็นไหม
เหมือนเหมือนตูนดูรายการคนแปลงร่างอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
วันที่หนึ่ง พค ก็ ก็ยังกดให้อยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเออ
ดูดิครับ พี่พี่มีความคิดที่จะเปลี่ยน
เนี่ยดูดิกดแล้วดูแล้วก็เอาไปดูด้วยกินอะไร
ครับผม
กินอะไรฮะ
พี่พี่อยากจะลดอีกไหมครับผม
ก็เอาอีกสักนิดนึงก็คืออยากจะให้ไขมันหน้าท้องเนี่ยมันหายไปเลยใช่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 มันเหลือแค่ท้องก่อน
มีซิกแพค อ๋อ อยากมีซิกแพคนะครับผมครั้งแรกครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้มีมานานแล้ว
ใช่ใช่ ก็นานแล้วเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องร่างกายตรงนี้นิดนึงคุณหมอก็เลยให้หยุดไปก่อนประมาณสองเดือน
ครับผม คือตูนจะบอกว่าพี่เขาอะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณปีกว่าแล้วเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย drop ลงมาเพราะว่ามีปัญหาตรงคอใช่ไหมครับ
อ่าใช่เราผ่าคอแล้วคุณคุณหมอก็เลยบอกว่าให้หยุดก่อนได้ไหมให้หยุดก่อนอ่าอย่าเพิ่งออก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูแผลครับผม ไปผ่าคอมา ครับผมเอาตรงตรงนี้ใช้เวลาพักฟื้นนานไหมครับถึงถึงจะกลับมาฟิตได้สามเดือนเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าขอสามเดือนขอสามเดือนตอนนี้สองแล้วตอนนี้สอง
อีกสามเดือนพี่เขาจะมีซิกแพคแล้วนะครับ ดูครับดูครับ
แล้วเราก็เดินแบบว่าอะไรเราก็เลยอาศัยการ cardio เป็นหลักก่อนตอนนี้
cardio เป็นหลักก่อนนะครับผมแล้วก็คุมอาหาร
cardio เป็นหลักก่อนเนื่องจากว่าอ่าคุมอาหารไว้ใช่ใช่
อ๋อหลังๆมาเดี๋ยวอีกสามเดือนแล้วค่อยไป weight training ใหม่
ใช่
ว้าวว้าว
เพราะเราชอบมากเลย
คุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมมาคือคือเข้าถึงพี่เขามากเลย
<chuckles> เรากิ้งลูกกิ้ง <chuckles>
พี่เขาเปิดภาพให้ผมดูผมตกใจมากแล้วนึกนึกว่าคนละคนนะครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ผมเป็นเพื่อนกับพี่ตูนอยู่แล้วเนาะถ้าได้ค้นหาผมก็ชื่อนี้เลยครับขออภัยนะขอไปแต่ไม่ได้อยากดังพอดีเจอ
อืม ใครใครอยากจะไปติดตามดูนะครับผม
เจอพอดีมันเป็นบุญยังไงไม่รู้มาเจอกันได้ไงเนี่ยผมเนี่ยนะเออผมก็งงเหมือนกันว่าเจอพี่ตูนได้ไงบัญชาใช่ใช่ผม
ครับผม ชื่อบัญชาใช่ไหมครับผม อ่าฮะ
อันนี้เลย
ชื่อชื่อคือชื่อบัญชานะฮะ
บัญชาครับเนี่ยใช่ใช่ เราก็จะ พอดีมันโผล่ขึ้นมาพอดีเราก็จะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวตูนแท็กให้แล้วกันครับผมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปคอมเมนต์เอ่อคลิปล่าสุดของตูนแล้วกันได้เลยครับพี่
ได้เลยครับขอบพระคุณ ได้เลยขอบพระคุณมากเลยพี่ตูน
ไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ตูนเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมทางบ้านอีกเยอะเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก สู้อย่างเดียวไม่ต้องสนใจใครอย่าสนใจใครเด็ดขาดแล้วถึงวันหนึ่งเท่านั้นแหละคุณจะรู้ว่าที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้เหนื่อยเลย
ครับผม ครับ อ๋ออ๋อ
มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำให้คุณมีชีวิตอยู่ผมจำว่าผมผมคิดอยู่แค่สามคำ
ครับผม
ไม่อยากแก่
ไม่อยากแก่
อยากจะมีสุขภาพที่ดี
อยากจะมีสุขภาพดีครับผม
และมีสุขภาพดีเพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมได้ในอนาคต
อ๋อครับผม
อายุยืน
เป็นเป็นอะไรที่แบบดีมากครับผม
มีมากกว่านั้น ที่เราการันตีมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไม่ใช่แค่หุ่นที่เราได้กลับมา
จริงๆตูนเจอเจอ
ผมไปตรวจร่างกายเลย
ครับผมเจออย่างพี่เขาน่ะเยอะแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ถ่ายสักที
อ๋อได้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 
เจอเจอครั้งนี้ก็เลยแบบขอขอเก็บภาพไว้สักหน่อยนึง
ขอบพระคุณขอบพระคุณ ไปถ่ายอ่าขออภัยไปตรวจสุขภาพปลายปลายปีที่แล้วมาเรียบร้อยเลยผลออกมาดีมาก
ครับผม
เอช ดี แอล แอล ดี แอล คือดีมาก ไขมันในเลือดคือแบบน้อยมากแล้วก็อ่าค่าของอ่าไขมันดีอ่ะเยอะคุณหมอชม
อ๋อ ครับผมตอนนี้พี่อดอยากไหมครับอดอยากไหมแบบนั่นนี่ก็ไม่กิน
ไม่อดเลย ไม่อดแต่เราต้องทานเป็นเวลาเราต้องรู้จักว่าเราทานอะไรได้อะไรไม่ได้
ไม่อดเลยนะครับ ทานเป็นเวลา อ๋อสโลแกนเดียวกับตูนเลยกินทุกอย่างได้แต่แค่ต้องรู้ประมาณมัน
เราต้องเลือกทานใช่ ต้องรู้ประมาณมันถูกต้องถูกต้องถูกต้องเนี่ยพี่ตูนี่เนี่ยเนี่ยไอดอลผมเจอไอดอลได้ไงผมว่า
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ยาก คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจว่า
ผมเดินวนกลับบ้านเลยเมื่อกี้ใช่แน่ๆเลย
พี่พี่เขาคือแบบ ทำได้ขนาดนี้เข้าใจว่าพี่เขาต้องอดอยาก
ไม่ใช่
กินแต่อาหารจืดๆไม่เลยนะครับพี่เขากินทุกอย่างที่เขาอยากกินเพียงแต่ว่า
no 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 แหมกลางคืนก็ทำขออภัยนี้ทานกลางคืนหนักมากเลยนะ
รู้รู้ประมาณ อ๋อ
พี่ตูนจะตกใจอ่ะแต่ไม่อ้วนนะเพราะเรารู้นี่เราทานยังไงแล้วมันไม่
ครับผม ใช่ใช่ครับผมใช่ถ้าถ้าแบบใครตามตูนมาจะเห็นว่าตูนอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสี่ชามเอง
กินพิซซ่ากลางคืนโชว์กินนั่นกินนี่โชว์กลางคืนเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ได้อ้วน
ใช่ไหม นั่นแหละ เพราะว่าดูมาจากพี่ตูนไงแล้วก็อุ้ยไม่อ้วนนี่หว่าไม่อ้วนเหรอเอาแล้วทำยังไงพี่ที่แรกทำไงแล้วไม่อ้วนอ่าเขามีเทคนิคของเขาอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผม อ่าครับผม งั้นก็คลิปนี้ตูนคิดว่า ทุกท่านนะอย่าอย่าไปรอ เริ่มต้นลงมือทำได้เลยพี่เขาทำได้ง่ายมากแล้วก็เขาไม่ได้อดอยากด้วยนะครับผม
ไม่ต้องรอใช่ ไม่ต้องรอ
ขออย่างเดียวคือเมื่อลงมือทำแล้วไม่ต้องแคร์ใครทั้งสิ้น
ไม่ต้องแคร์ใคร
เดี๋ยวพอผลลัพธ์มันออกมาเดี๋ยวทุกคนก็ว้าวกันเอง
คนข้างๆจะเดินมาหาเรา
ใช
เขาให้ชื่อผมว่าอาหารอีกนิดหนึ่งนิดเดียวอันนั้นอันสุดท้ายเขาให้ชื่อผมว่าผมผมผมมีพื้นที่เช่าในโครงการโครงการหนึ่งก็คือผมทำร้านอาหารเล็กเนี่ยร้านร้านเล็กๆของผมนี่
่ ครับผม ครับผม
ผมจะเดินในโครงการผมทุกวันก่อนนั้นนะห้ารอบ
อ๋อ
ดูไหมเขาบอกผมว่าไงไหมใช่ใช่เขาบอกว่ามหัศจรรย์ลดน้ำหนักคุณบัญชาแปลงร่างเขาเรียกผมกัน
ก็คือเดินเบาๆ ครับผม อ๋อ
ทั้งหมดในโครงการที่ผมเช่าอยู่ที่ที่เนี้ยเขารู้จักผมทุกคนเลยเขาจะบอกว่าสุดยอดจำได้ยังไง
ได้ครับผม ส่วนผู้ชมทางบ้านท่านใดอยากอยากติดตามพี่เขาเดี๋ยวตูนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมเอาไว้ใต้คอมเมนต์เลย
ได้ ได้ได้ขอบพระคุณมาก
โอเคครับผมไงก็ขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับโอ้ยเจอคนแปลงร่างอยู่คนหนึ่งแล้ว
สุดยอดสุดยอดเลยขอบคุณมากได้เจอแล้วก็ได้เจอคนที่
ครับผมแล้วเมื่อไหร่จะเป็นคุณผู้ชมครับเมื่อไหร่จะเป็นคุณครับผม
ติดตามอ่ะ <laughs> ไอดอล
โอเคครับ
ต้องเป็นแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าทำได้
โอเคครับงั้นก็บ๊ายบายนะครับโอ้พี่ขอบคุณมากครับผม
<laughs> ทำได้แล้วบ๊ายบายโอเค ขอบคุณมากเลยพี่ตูน